เฮ้ยอิ่มจังเลยอะ
บีทาเก้นสิ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
หลังมีข่าวว่าว่าที่สามีคนใหม่ของสาวแพรวพราวแสงทอง ลั่นไม่ได้มาทำหน้าที่พ่อแทนใคร งานนี้อดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
อ๋อ ก็ดีแล้วครับ จริงๆจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะ คือลูกผมอยู่กับใคร ผมก็อยากให้ ให้คนที่ดูแลลูกผมอะมีความสุขมากที่สุด เพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือเอ่อกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะ จริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริงๆเรากลัวเรื่องนี้ในอนาคตไหม
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะ พอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
จริง อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้นะครับ
เราอยากจะบอก
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน เก่งกว่าเราก็ได้ ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
เราอยาก
ยินดีครับ ยินดียินดี
เราอยากเราอยากสื่อสารอะไรกับเขาไว้ตอนนี้ไหมเผื่ออนาคตกับลูก
สื่อสารหาใครครับหาใครครับอ๋อหาลูก
ใช่
ก็บอกลูกว่าถ้าลูกอยากรู้อะไรลูกก็มาเปิดดูย้อนหลัง
ถ้าเกิด
YouTube TikTok เลย
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
อืม คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้เนาะอย่างที่บอก
มันซับซ้อนแค่ไหน
ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
สำหรับเราอะ
แล้วครั้งละ
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งนั้นที่เขาก็ on social ทั้งนั้นตลอด
ใช่
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ใช่ครับ ป้าเขาก็บล็อกบล็อกบล็อกช่องทางติดต่อของเรา แล้วก็สั่งว่าติดต่อผ่านแม่บ้านเลยหรือพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ที่
เรา
เราไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ให้ให้ เอฟ ซี คิดเอาเอง แต่จริงๆเราเราไม่อยากไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีอ่ะวันนี้อย่างวันเนี้ยพูดอีกทำไม ต้องพูดนะครับเพราะว่าทุกคนถามนะฮะไม่ใช่วิ่งมาพูดเอง
ที่เขาบล็อกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราประกาศขายบ้านไหมคะ
บ้านเราอ่ะ จะบล็อกเราเพราะเราขายบ้านเตียงก็ไม่ถูกเนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไปไปขายบ้านเขาอ่ะ โอเค ถูกต้องแต่ว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วยังมาโดนด่าอีกก็งงอยู่ครับ
เอาเป็นว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงมีอัปเดตเมื่อไหร่ข่าวลูกทุ่งจะรีบแจ้งข่าวนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย